สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องนุ่งลูกหลานทั้งหลายวันนี้มาเจอกันอีกวันวันนี้เป็นวันพฤหัสลุงวันกลับมาสักพักแล้วก็ ทำนู่นทำนี่แต่พอดีมีร้านน้องเขาคนหนึ่งเขาร้านเครื่องไฟฟ้าเครื่องซักผ้าลุงวันเสียเขาก็เลยไปซ่อม ลุงวันก็เลยทำหัวปลาหัวปลาแซลมอนตุ๋นซีอิ๊วแล้วก็สเต็กเอาไปให้เขานะก็คือ เขาก็โอเคทำให้เครื่องซักผ้าลุงวันมีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้ง ลุงวันต้องไปไม่งั้นลุงวันต้องไปหยอดเหรียญที่ตัวตลาดแต่จริงๆมันก็ไม่ไม่ลำบากลำบนเลยลุงวันชินนะการหยอดเหรียญแล้วก็มันก็สะดวกสบายดีแหละแต่นี่ถ้าซ่อมมันซ่อมไม่แพงนะซ่อมประมาณ สองพันเก้าร้อย ค่ารถค่ารถที่ส่งไปซ่อมที่บริษัทก็เอาไม่ได้เอาตู้ไปนะเขาเอานั่นไปเอาบอร์ดอะแล้วก็เอาไปซ่อมก็น้องๆก็ใส่ให้แล้วก็จัดตังเช็ดถูไอ้ที่เป็นสนิมอะไรเขาก็ทำให้ดิบดีโอ้โหต้องขอขอบคุณก็เลยทำอาหารให้น้องๆกินนั่นแหละแต่นี่มาวันหนึ่งนี่ลุงวันจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังโอ้ลุงวันเนี่ยขับขับรถไปแล้วท้องเสียแล้วเวลาขับกลับบ้านเนี่ยขับในหมู่บ้านโอ้โหลุงวันขับซะเร็วมากชาวบ้านคนที่รู้จักก็เจอนะโอ้โหทำไมลุงขับรถเร็วอะ บอกเขาปวดท้องเขาก็บอกนึกแล้ว <laughs> มันทำให้ลุงวันนึกถึงส้วมสาธารณะในประเทศไทยลุงวันลุงวันยังแปลกใจนะว่าเคยเสียค่าส้วมสาธารณะที่แพงที่สุดนะสองคนสี่สิบบาทบางคนอาจจะสงสัยโอ้โหทำไมแพงจริงมันกลางทางอะลุงวันไปเจอ museum เป็น art museum นะเขาเก็บค่าข้าวคนละยี่สิบบาทลุงวันก็จะเป็น <laughs> ต้องเสียพอไปสองคนนะเอารถเข้าเขาก็จะมีด่านเก็บตังค์เขาก็มีตรงหน้าตู้ยามเก็บตังค์สี่สิบบาทโอ้ยลุงวันหัวเราะซะแต่ลุงวันเนี่ยเคยไปเสียที่แพงรองจากนั้นนะลุงวันเคยไปพม่าออกทางท่าขี้เหล็กเมื่อโอ้ยยี่สิบสามสิบปีก่อนแล้วสมัยก่อนนี้ค่าส้วมสาธารณะในเมืองไทยเนี่ยบาทหนึ่งโอ้โหที่พม่าห้าบาทตอนนั้นนะสิบบาทมันก็ต้องยอมแล้วนะเพราะว่ามันโอ้โหมันไม่ไหวแล้วจริงๆแต่ก็ไม่สะอาดสะอ้านอะไรแล้วแต่ว่ามันทนมันไม่ไหวอะทำไงอะ แล้วลุงวันถ้าปวดท้องเนี่ยกั้นไม่อยู่หรอกก็ไปเสียห้าบาทตอนนั้นเนี่ยเมื่อลุงวันมันน่าจะสามสิบปีได้แล้วนะนะถ้าใครออกแม่สายแล้วข้ามไปท่าขี้เหล็ก <laughs> ก็ของของคนพม่านั่นแหละเป็นส้วมสาธารณะเรื่องอะไรลุงวันจำไม่ได้แล้วแต่ว่าโอ้โหแพงมากแต่ก็ยังมาคุยกันว่าถ้าเกิดเขาตอนนั้นน่ะถ้าเขาเอาตอนนั้นมันห้าบาทเนี่ยตอนนั้นถ้าเขาเอาสิบบาทหรือยี่สิบบาทก็ได้ยอมนะ <laughs> เพราะไม่ไหวจริงๆพูดถึงส้วมในประเทศไทยเนี่ย เมื่อก่อนบ้านลุงวันไม่มีส้วมนะสมัย วันเกิดมานี่ก็ไม่มีหรอกก็ไปอึกันไปปลดทุกข์กันตามสวนตามอะไรเงี้ยนะต่อมานี่ก็มีส้วมหลุมลุงวันนี่ยังเกิดทำส้วมทันส้วมหลุมอยู่นะสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเวทไปเวทเวทเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะก็สมัยก่อนกระบวนการสาธารณสุขอะไรมันก็ยังไม่ดีนะชาวบ้านเขาก็ขุดหลุมใหญ่ๆแล้วก็ใช้ต้นมะพร้าวเนี่ยสองต้นพาดแล้วก็เนี่ยไปอึไปอะไรกันนะนะสมัยก่อนมันก็เป็นปกตินะจนกระทั่งลุงวันโตแล้วนะเข้าเรียนแล้วมาลุงวันถึงได้ทำส้วมเมื่อก่อนนี้เขาก็อึกันตามตามเวทตามอะไรเงี้ยเขาก็อย่างที่ลุงวันบอกขุดเป็นหลุมใหญ่ๆแล้วก็ใช้ต้นมะพร้าวนะพาดสองต้นแล้วก็นั่งอึลงไปในหลุมนั่นแหละแล้วก็ตรงข้างๆเขาก็ใช้ทางมะพร้าวทางมะพร้าวนี่แหละมากั้นล้อมรอบนะแล้วก็มีประตูหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยกันอุจจาระนะลุงวันเป็นเด็กๆส้วมอันแรกที่ลุงวันเคยทำให้แม่ลุงวันนะตอนนั้นยังเรียนไม่จบหรอกแต่ลุงวันเห็นว่าคนเฒ่าคนแก่เขาไปส้วมอะไรมันลำบากใช่ไหมลุงวันก็ซื้อหัวส้วมแต่เป็นนั่งยองขุดหลุมเองอะไรเองแต่หลุมแถวบ้านลุงวันนะมันขุดง่ายเพราะว่าพอมันขุดไปห้าสิบเซนมันก็เป็นน้ำแล้วมันโอ้มันไม่เหมือนกับที่ที่จังหวัดน่านจังหวัดน่านเนี่ยมันจะขุดยากเพราะดินแข็งอันนั้นมันจะเป็นดินเลนเป็นดินโคลนขุดลงไปห้าสิบเซนนี่ก็โอ้โหสบายแล้วเอาท่อใส่ไป ท่อห้าสิบเซนใส่ไปสามท่อสี่ท่ออะไรก็แล้วแต่ลุงวันทำเองตลอดนะตั้งแต่ขุดหลุมตั้งขึ้นมาเอาฝาแล้วก็เอาเอาโถส้วมสมัยก่อนโถส้วมเป็นนั่งยองสมัยก่อนยังไม่มีชักโครก ลุงวันก็โบกปูนเองอะไรเอง นะสมัยก่อนนี้ไม่มีคลิปไม่มี YouTube ไม่มีอะไรแต่ลุงวันเคยเห็นเขาทำ ก็ทำให้แม่เป็นส้วมแรกดีใจโอ้โหแบบมันเป็นผลงานจริงๆนั่นก็คือ masterpiece ให้แม่เขาอยู่มีสุขอนามัยที่ดีอยู่ใกล้บ้านแต่ว่าส้วมสมัยก่อนนี้จะไม่ได้อยู่บนบ้านแต่จะอยู่หลังบ้านอยู่ข้างล่างนะบ้านลุงวันจะเป็นด้วยถุนสูงต้องเดินลงมาสมัยก่อนเขาเดินไหว นั่นเป็นส้วมแรกอีกอันหนึ่งที่ลุงวันภูมิใจก็คือทำส้วมให้พ่อตาแม่ยายลุงวันทำเองอีกเช่นกันตั้งแต่ขุดหลุมไปยันโบกปูนไปยันกั้นฝามุงสังกะสีอะไรเงี้ยลุงวันทำเองพูดถึงส้วมกับลุงวันเนี่ยมีประวัติมากมายนะลุงวันไปเที่ยวไปเที่ยวไหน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 เนี่ยส้วมสาธารณะเนี่ยไปต่างประเทศนี่ลุงวันไม่เคยเสียเงินเข้าส้วมสาธารณะนะห้องน้ำส่วนใหญ่จะฟรีและสังเกตที่ว่าห้องน้ำสาธารณะของเมืองนอกเนี่ยทุกที่นะเขาจะไม่มีเก็บตังค์นะแต่ลุงวันไม่เข้าใจว่าทำไมบ้านเราเนี่ยแม้กระทั่งขนส่งบางแห่งนะนี่บริษัทขนส่งนั่นแหละที่ท่ารถนี่แหละก็เก็บตังค์เออลุงว่าลุงวันว่าแปลกนะมันทั้งๆที่มันเป็นที่ของบริษัทที่ของเป็นสาธารณะ แล้วมาเก็บตังค์ลุงวันก็ไม่แน่ใจว่าเก็บเก็บตังค์เอาไปทำอะไรหรือว่าเก็บตังค์ทำไมใครมารับเหมาประมูลอะไรลุงวันไม่แน่ใจหรอกเออบางทีแล้วก็ยังไม่รู้ลึกว่าเก็บได้ไหมหรือ เหมาะสมไหมอะไรเงี้ยหากินบนความทุกข์ของผู้คนโดยแท้เลยนะลุงวันว่านะอย่าไปทำเลยถ้าเป็นที่ของราชการไปที่ของสาธารณะอะไรอย่าอย่าไปเก็บเงินเลย ลุงวันไปเที่ยวต่างประเทศนะก็ไม่มีนะและสิ่งที่แตกต่างกันลุงวันเห็นชัดในอย่างเข้าไปในเมืองใหญ่ๆใน เอ็ม อาร์ ที เนี่ยของไทเปไต้หวันเนี่ยทุกสถานีจะมีห้องน้ำมีส้วมให้เราแต่มาดู บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ของเมืองไทยไม่มีสถานีไหนที่มีห้องน้ำเลยสักแห่งหนึ่งนะลุงวันยังไม่เจอนะหรือเขามีแล้วลุงวันอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าลุงวันไม่ได้เข้ากรุงเทพมานานอาจจะไม่รู้ก็ได้เอ่อถ้าใครเคยไปเที่ยวไทเปเนี่ยหรือเคยใครไปเที่ยวเกาสงเนี่ยสถานี เอ็ม อาร์ ที ของเขาเนี่ยทุกสถานีเนี่ยจะมีห้องน้ำลุงวันทำไม่แน่ใจว่าทำไมบ้านเราเขาไม่มีหรือว่าเสียดายเงินอะไรหรือว่าไม่อนุญาตให้ขุดแต่ส้วมหรือเจาะส้วมหรือไงลุงวันไม่แน่ใจนะซึ่งมันควรจะมีนะและคิดดูแล้วคนที่เดินทางในกรุงเทพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เวลาปวดหนักปวดอะไรเขาจะทำยังไงอะบางคนนี่เอาสมมตินั่งตั้งแต่หมอชิดไปยันอุดมสุขอย่างเงี้ยสมมติถ้าเกิดว่าปวดหนักตรงนั้นจริงๆจะทำยังไงอะเออลุงวันก็อยากจะให้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในบ้านเรือนในบ้านเมืองเราเนี่ยต้องหยุดคิดนะว่าส้วมสาธารณะเนี่ยมันควรจะเป็นการบริการของภาครัฐเป็นการบริการของภาคราชการไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็พอสร้างเสร็จแล้วก็ให้คนมาเก็บตังค์นี่ลุงวันลุงวันว่ามันน่าอเนจอนาถนะน่าสังเวชนะนะไม่ไม่ว่าจะจะออสเตรเลียลุงวันลุงวันไม่เคยเสียตังค่าเข้าห้องน้ำเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไงนะแต่ว่าสมัยก่อนเมื่อ สามสี่สิบ ปีก่อนอาจจะไม่เหมือนปัจจุบันนี้ก็ได้แต่ลุงวันไม่เคยเสียเงินนะนะลุงวันไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยลุงวันก็ไม่เคยเสียค่าเข้าห้องน้ำนะเออแปลกน่าจะมีบ้านเราประเทศเดียวนะที่เสียตังค่าเข้าห้องน้ำนะลุงวันไม่แน่ใจนะแต่ลุงวันที่เคยเจอมานี่แหละโอ้โหเวลาจะปวดใครที่ไม่เคยมีความทุกข์กับการปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่เข้าห้องน้ำโอ้จะแย่แล้วมันเก็บตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์มาก่อนบางทีเราก็ไม่มีเศษตังค์นะจะทำไงดีว่าอะไรเงี้ยโอ้โหยุ่งเพราะงั้นลุงวันอยากจะขอความเมตตาจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายในบ้านเมืองไทยเนี่ยหยุดเถอะหยุดหากินกับความทุกข์ยากของผู้คน <laughs> เอาจริงๆนี่วันเข้าจริงนะ และอีกอย่างนึงบางทีมันก็เป็นส่วนราชการด้วยแล้วเก็บตังค์เพื่ออะไรอย่างเช่นบขสเนี่ยลุงวันไปเคยเจอบางแห่งนะแต่ไม่ใช่ทุกแห่งนะอย่างที่ปัวเนี่ยไม่เก็บแต่เขาก็เป็นเปิดเป็นเวลานั่นแหละบางที่เนี่ยลุงวันไปเก็บตังค์แล้วคนที่มาเก็บนี่เป็นใครลุงวันก็ยังไม่รู้หรอกแต่ว่าเออเก็บกันหน้าตาเฉยๆแล้วไม่รู้เก็บตังค์ไปทำไมเราก็ไม่รู้นะเพราะงั้นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องต้องจัดการสืบสวนนะไปอย่าไปหากินบนความทุกข์ยากของผู้คนอย่างนี้เลยถามว่าลุงวันไปเนี่ยที่ไหนสะอาดบ้าง ลุงวันเคยไปนะ บางแห่งเนี่ยสะอาดสะอ้านมากปั๊มน้ำมันนะยังวันเคยไปเมื่อก่อนปั๊มตาดาว โอ้โหสะอาดมากบางแห่งไปเที่ยวที่ระยองนี่นะไม่รู้โอ้โหสะอาดแล้วก็ที่สะอาดก็ตามห้างอย่างห้างเซ็นทรัลเงี้ยเออสะอาดหน่อยแต่ทีนี้เทสโก้หรือว่าบิ๊กซีอะไรเขาก็สะอาดนะถ้าเทียบกับเมื่อยี่สิบปีก่อนนะโอ้ทีนี้สะอาดสะอ้านก็เขาก็จะทำความสะอาดตลอดเวลาก็จะมีคนมาเช็คมาอะไรเงี้ยการวิวัฒนาการของส้วมนะในบ้านเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากแต่ว่าพัฒนาการของที่กทมเนี่ยเรื่องส้วมเนี่ยถ้าสิบนี่รางวัลให้สอง <laughs> ก็คือส้วมสาธารณะหนึ่งยังไม่มียังมีไม่พอ มันควรจะมีส้วมสาธารณะตามที่ต่างๆนะแต่ว่าเราเดินไปตามถนนหนทางนี่ไม่มีส้วมสาธารณะนะมันควรจะจัดส้วมสาธารณะไว้ปลดทุกข์บางคนก็อ้างแย้งว่าโอ้ยนี่ไปเข้าห้างดิบางทีมันไม่สะดวกนะจริงอยู่ปัจจุบันนี้ห้างต่างๆเนี่ยมีเยอะมากลุงวันว่าเขาเป็นคนใจบุญคือเขาทำห้องน้ำสะอาดสะอ้านไว้ให้คนที่เดินไปมาแม้แต่กระทั่งมาเดินห้างคนที่เดินตามถนนอะไรนี่เข้าห้างก็ไปปลดทุกข์ได้อย่างอย่างสมัยเนี้ยดีแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหห้างนานๆจะเจอสักห้างหนึ่งใช่ไหมก็ลำบากเพราะงั้นลุงวันว่ากทมเนี่ยควรจะจัดห้องน้ำสาธารณะไว้แล้วก็ควรจะควรจะสะอาดเลยนะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยห้องน้ำบางแห่งเนี่ยสะอาดนะแต่บางทีก็ไม่ปลอดภัย เอ่อแต่ห้องน้ำบางทีเข้าไปโผล่เข้าไปเจอไอยาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ห้องน้ำหลายๆห้องน้ำตามปั๊มต่างๆนะโอ้ก็สะอาดสะอ้านนะลุงวันก็ขอชมเชยนะก็เดี๋ยวนี้แข่งกันวัดบางวัดนี่โอ้โหห้องน้ำสะอาดสะอ้านมั่งทำแข่งกันลุงวันไปเคยไปวัดท่าการ้องโอ้โหห้องน้ำดูลามาเห่าลุงวันก็ยังขอชมเชยวัดบางวัดนะแทนที่จะไปสร้างโบสถ์สร้างเจ้าแม่กวนอิมสร้างเปรตสร้างอะไรเงี้ยเอามาสร้างห้องน้ำตามวัดนี่ลุงวันว่ายังมีประโยชน์นะยังได้บุญได้บุญได้กุศลเพราะคนบางทีเขามีทุกข์มาเอาวัด แล้วเพื่อจะถ่ายทุกข์อะไรเงี้ยลุงวันว่าพัฒนาการตั้งแต่ลุงวันเป็นเด็กๆไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยลุงวันว่าห้องน้ำเนี่ยก้าวหน้าไปมากก้าวกระโดดไปรวดเร็วมีอุปกรณ์เสริมต่างๆมากมายตั้งแต่สมัยก่อนนี่ก็อ่าถ้าเป็นโถนั่งก็ใช้น้ำล้างก้นนะใส่ขันนี่แหละล้างก้นเด็กปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่นี้ก็อาจจะทำไม่เป็นแล้วนะแต่ลุงวันเนี่ยถนัด นะเป็นเด็กๆลุงวันก็พี่เลนก็มีนะบางทีเล่นน้ำอยู่ปวดท้องเนี่ยขึ้นขึ้นมาบนบกไม่ทันนะ เอ่อพวกพวกก็ถ่ายกันในน้ำมาแล้วโอ้โหเล่นกันสนุกสนานคนก็ว่ายน้ำหนีอะไรเงี้ยด้วยความพี่เลนนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าเด็กลุงวันไม่ค่อยเห็นเด็กเล่นน้ำในคลองมากมายเหมือนกับสมัยรุ่นลุงวันนะ อย่างรุ่นลูกลุงวันนี้ลุงวันก็ยังพาลงน้ำนะพาไปว่ายไปหัดว่ายน้ำในคลองอะไรเงี้ยแต่รุ่นลูกลุงวันเนี่ยเขาเกิดมาที่พร้อมที่ส้วมสะอาดแล้วเป็นชักโครกแล้วเป็นนั่งเอ่อนั่งยองไม่มีแล้วเนี่ยเขาก็เกิดมาชินกับระบบนั้นไม่เคยรู้จักเวทไม่เคยรู้จักส้วมหลุมเวทนี่ถ้าเป็นพระนี่เขาเรียกฐานนะคือเป็นส้วมนี่แหละแต่เขาเรียกฐานนะไปไหนไปฐานอะไรเงี้ยก็ก็แล้วแต่จะเรียกกันเพราะลูกลุงวันนี้ก็ไม่รู้จักที่ส้วมหลุมนะเพราะเกิดมาวิวัฒนาการมันไปแล้ว ปัจจุบันนี้ที่นั่งชักโครกเนี่ยเป็น toilet seat เนี่ยก็จะหยุดอยู่แค่นี้แต่จะมีอุปกรณ์เสริมมากมายอย่างที่ว่าลูกลงมาเยี่ยมลุงวันเนี่ยก็ถามว่าพ่อเอาไว้ที่ใส่ไอ้ที่แบบกดชำระแบบนี้มันจะซื้อมาให้ไอ้ที่เขาเป็นกดแบบญี่ปุ่นนะหมอบอกไม่เอาจักรจี้นะเอาที่สายชำระธรรมดานะแต่เวลาอยู่เมืองนอกเนี่ยลุงวันไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นสายชำระนะส่วนใหญ่ก็ใช้กระดาษกระดาษม้วนนี่แหละสายชำระเนี่ยลุงวันเห็นที่ประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าลุงวันก็ยังคิดว่าสายชำระของประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบให้อีกหลายๆประเทศที่สะดวกสบายเอาจริงๆนะถ้าถ้าเกิดเราใช้กระดาษชำระเนี่ยเราทำลายป่าทำลายไอ้ไอ้เอาต้นไม้อะไรไปทำ tissue paper อะไรเงี้ยไอ้นี่มันจะสะอาดกว่าแล้วก็ประหยัดได้กว่าเนี่ยนี่ลุงวันก็ลุงวันก็ยังชอบนะส้วมเมืองไทยที่มีสายชำระนะแต่บางที่เนี่ยอย่างห้องน้ำบางที่เขาก็ไม่ใช้ใช้สายชำระนะอาจจะโอ้โหมันเฉอะแฉะหรือไงก็ไม่รู้อย่างเช่นลุงวันไปเทสโก้เนี่ยหรือไปบิ๊กซีเงี้ย เขาไม่ใช้เขาใช้กระดาษเหมือนกันโอ้โหวันวันหนึ่งเปลืองกระดาษไม่รู้กี่กี่ม้วนคิดเป็นต้นไม้ไม่รู้กี่ต้นอะไรเงี้ยก็นี่ก็มานั่งคุยกันเบาๆก็อยากจะขอร้องเธอว่าไอ้หน่วยราชการหรืออาจจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเป็นที่สาธารณะจะไปเก็บตังค์เลยโอ้โหบางทีส่วนสาธารณะบางแห่งยังเก็บเก็บตังค่าเข้าส้วมอยู่กันไปเมืองลงมาไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ยไปซิตี้พาร์คเขาไม่ได้เก็บตังค์แล้วเนี่ยส้วมสะอาดสะอาดแล้วก็ผู้คนเข้าได้ไม่ไม่เสียตังค์แต่บ้านเรานี่สวนสาธารณะบางแห่งเก็บตังค์นะสามบาทห้าบาทก็ว่าไปอะไรเงี้ยเออของอย่างนี้ลุงวันไม่น่าเก็บนะควรจะจัดงบประมาณไว้สำหรับส้วมสาธารณะโดยเฉพาะนะอันนี้ลุงวันก็ฝากไว้ลุงวันประกอบมาคุยเบาๆสำหรับคนที่มีทุกข์เออก็ก็เขาเรียกว่าถ่ายทุกข์สมัยก่อนนะไปห้องน้ำเขาเรียกไปถ่ายทุกข์ก็อย่าไปเก็บตังค์เขาเลยบาปกรรมเปล่าๆโอ้โหไปหากินกับความทุกข์ยากของผู้อื่นเลยขอร้องเถอะเอางบประมาณอย่างอื่นมาชดเชยดีกว่าเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับทำกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ